ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ 15 ปี
อยู่กรุงเทพมาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ
ประมาณ 23-24 ปี
เขามาหางานทำค่ะ คนก็หลั่งมากรุงเทพกัน ก็เลยตามเขามาคือกัน
ปีละครั้งจ้ะ
กลับปีละเทื่อจ้ะ
ปีละครั้งค่ะ
ค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่าคือเติงหาบ้าน ขอให้ได้ไปหันหลังคาบ้านอะ ขอได้ไปวันสองวันก็ไป
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับบ้าน
เนาะ ทุกคนก็อยากกลับบ้าน กลับไปบ้าน กลับไปหาครอบครัว
แต่ว่าอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเนาะ
คิดฮอดคนทางบ้าน แล้วก็สู้ <laughs> เพื่อคนทางบ้านนี่ล่ะค่ะ
ลูกเอ๋ย คันกรุงเทพเฮ็ดให้เจ้าท้อเมื่อยล้า พ่อกับแม่ถ่าอยู่บ้านเฮาเด้อ กลับมาสาลูกหล้า
น้ำก็ไหลออกตา ขาบ่มีแฮงย่าง โดดเดี่ยว อ้างว้างหาทางบ่เห็น สิเฮ็ดจั่งใด ไปต่อบ่เป็น บทละครที่เขียนให้เล่น ก็บ่เป็นคือจั่งความฝัน ขอลาออกจากเมืองใหญ่ หวนคืนไปบ้านเฮา กลับมากอดผู้เฒ่าที่จากมาโดน แสงตะเว็นยามเช้า เคล้าลมพัดจากท้องนา ไอดินกลิ่นฟางบ้านป่า ส้มตำปลาร้ายังอยู่ในใจ มาเด้อขวัญเอ้ย อีพ่ออีแม่เพิ่นผูกแขนให้ จากนี้สิบ่ไปไส ย้อนว่าหัวใจลูกอยู่อีสาน
ทุกการกระทำเนี่ยมันมีค่าตอบแทนเสมอเด้อ เขียวจากบ้านไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ก็ได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสน แต่กะบ่ได้อยู่นำครอบครัว เขียวกลับมาบ้านเนี่ย เงินอาจสิบ่ได้หลาย แต่ว่าเขียวอะได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัว อยู่นำคนที่เขียวฮัก